ฮะมามาเบิ่งนะเอ้ยนี่เย็ดสีเงินสีคำสีดำท่านผู้ชมแอป เฟซบุ๊ก สาวลาวอ่ะน้องนาพาทัวร์เนาะเด้มีเต็นท์ให้เช่าราคาเก้าสิบเก้าพันกีบตูบตูบกับนางฟรีเด้อบ่ได้เสียเงินค่าตูบเด้อท่านผู้ชมเด้อแต่ว่าบางสถานที่แหล่งท่องเที่ยวแบบนี้จะได้เสียเงินค่าตูบค่าสาดท่านผู้ชมอยู่นี่บ่ได้เสียเด้อสบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกคนเด้อมื้อนี้น้องนาอยู่สวนเนาะกาเกียมสิเฮ็ดเรือนครัวท่านผู้ชมสวนอาหารภูบาเจียงที่ว่าน้องนาพาไปเบิ่งน้ำตกอยู่ข้างเทิงเด้สวยงามสถานที่แหล่งท่องเที่ยวใหม่เที่ยวเขาส้มฟรีเด้อท่านผู้ชมเด้อคันอยากอุดหนุนกะมีอาหารและเครื่องดื่มอยู่เนาะนี่กะไม้เก่ามาเฮ็ดเรือนครัวท่านผู้ชมอ่านี่อันนี้ก็แม่น้ำสายลุ่มที่น้องนาพาไปถ่ายมื้อวานนี่ก็แม่นสายเทิงเนาะสายเทิงแล้วก็ไหลลงมานี้ไหลลงมานี่ยาวไปลุ่มพุ่นเลยอ้อมพุ่นเลยเนาะอันนี้ก็แม่นภูท้าวบาเจียงเด้อท่านผู้ชมเด้อเอิ้นว่าตีนภูบาเจียงเนาะถ้าก็มีสวนผักเรียบร้อยมีผักซูเออก็จะมีผักอ่าอิหยังก็ซี่เนาะซี่หอมซี่แหลมผักบัวผักกาดยอดหมากอื้อผักสลัดท่านผู้ชมนะสำบายสำบายเวลาเราบ่ได้ไปตลาดกะเฮ็ดกินแก้ไขได้อันนั้นก็ผักอ่ากินกับไข่ดูกเด้เพิ่นเอิ้นผักแก่ผักหยังท่านผู้ชมฮะบ้านท่านผู้ชมเอิ้นผักหยังเฮ็ดจะมีผักกินกับตำบักหุ่งชิ้นขอกชิ้นไข่ปลูกปลาไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ที่สำคัญมีต้มไก่ลาดนำเด้อท่านผู้ชมเด้อต้มไก่ลาดเนาะอันนี้เราก็ต่อโป่มขึ้นมาใส่น้ำในนี่เลยใส่น้ำในนี่น้ำธรรมชาติใสเย็นดีเนาะ ดินน้ำได้ท่านผู้ชมบ่ลึก พอดินได้ เดี๋ยวจะมีกงล้อเนาะ กงล้อหรือว่ายาง ยางรถ ยางรถใหญ่ยางรถยนต์ที่เขาจะถิ่มแล้วเด้จะเอามาสูบ มาสูบ ขี่ดินลอยน้ำดินแถวนี้ได้ มันคั่วกะไก่สิแล้วเลยท่านผู้ชมเอ้ย กะ โดนแน่เนาะเพราะว่าเราเก็บไม้เก่ามาเฮ็ด นะ เฮ็ดแบบพอเพียงท่านผู้ชม เอา ของเก่ามาเฮ็ดเฮือนครัวก็ได้ท่านผู้ชมเอ้ย นี่ ไม้เก็บมาอยู่เฮือนเก็บอยู่สวนแหน่เนาะ นะ เฮือนครัวเฮือนครัวก็จะมี อ่าหมองนั่งดินเด้อท่านผู้ชมเด้อกะ จัดกาเกียมไปเทื่อหน่อยเนาะ สำหรับใครอยากมาดินมาเที่ยวก็มาดินมาเที่ยวได้เลยเด้อ ก็มีหมองนางหมองพักหมองดินเดี๋ยวว่าจะเอาโต๊ะไปตั้งอยู่กลางหันก็ได้เดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นบ่ ตั้งโต๊ะได้ได้อยู่หมองนะ ว่าจะเป็นดินเพียงอยู่หมองนั้นเนาะ นั่งดินจิบ เย็นเย็นอยู่ อ่าหมองน้ำไหลนี่ก็ได้เนาะดินน้ำอยู่หันก็ได้ดินดินน้ำได้เบิดทุกจุดท่านผู้ชมเพราะว่าบ่เลิกปานใดเนาะ บ่เลิกปานใดน้องๆก็ดินได้แบบนี้ ดินได้ เดี๋ยวเพิ่นครัวแล้วนี่กะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมห่านเป็นโต๊ะเฮากะ เอาเฟืองมาใส่โหลดเนาะสำบายอยู่ ถ้าจะ ออกสไตล์แบบ ลาวๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาเฟืองมาเฮ็ดเป็นตังนางโต๊ะนางเนาะ ที่สำคัญก็คือ อ่า นอนอยู่ที่นี่ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ พัก ได้เนาะ มีผ้าห่มสองผืนมีผ้าห่ม อ่าผ้าปูนอนนุ่มๆผ้าห่มนุ่มๆเลยน้ำดื่มฟรีสองตุก อ่ะ สำหรับท่านใดบ่ทันได้มี แผนไปเที่ยวไสกะเชิญมาที่นี่ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ตรุษจีนหรือว่าวาเลนไทน์เนาะ ฮะ เสือกเพียกบ่ เสือกฟางได้บ่ เสือกฟางเดี๋ยวเอามาให้เด้อ ท่านผู้ชม เราก็จะตกแต่งห่านแบบนี้เนาะ ยังสิเอาเฟืองมาใส่อีกอยู่ ก็จะเขียนใน WhatsApp Facebook สาวลาวอ่ะน้องนาพาทัวร์เนาะ เดี๋ยวมีเต็นท์ให้เช่าราคาเก้าสิบเก้าพันกีบนี่กะ อ่า อ่ะอาเซียบเดี๋ยวท่านผู้ชม บางคนถามว่าอาเซียบนี่มันหมายความว่าจังไดมันเป็นคำของคนดังใน TikTok ที่เพิ่นเว้าแบบตลกตลกท่านผู้ชมเพิ่นดังใน TikTok เด้อ อ่ะ นี่กะสิประมาณนี้ท่านผู้ชม กลางคืนกะก่อไฟ นั่ง กงรถจังซี่เนาะ นี่เป็นเฟืองแบบนี้นั่งแบบสบายสบายเราจะเอาเฟืองมาใส่อีกให้มันเต็มเบิดแต่แถวนี้ท่านผู้ชมเอ้ย เนาะ กะลมเย็นดีเด้อ ก็จะมีแบบตูบ เนาะมาใส่อีก นี่ ท่านผู้ชม นะ ไหลคักนี่นั่งดินอยู่นี่คัก กะเขียนน้องนาพาทัวร์ภูบาเจียงอย่าสูดเจ้าหลอกลวงข่อยนี่เนาะเจ้าหลอกลวงข่อยนี่กะเป็นคำของคนดัง ใน Facebook เด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่นเป็นอ่าสาวสวรรค์เนาะเพิ่นมัก เว้าเจ้าหลอกลวงข่อยจังซี่เด้ก็เป็นคำของคนดังเขาก็เอามาเขียนเพื่อให้ลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวถ่ายรูปดินเนาะ อ่า คักอยู่บ่ นี่นั่งแบบโต๊ะในน้ำก็ได้แบบก้อนหินน่ะท่านผู้ชมก็จะมีแคนโต๊ะปลาไว้เนาะ นี่ก็เป็นเป้าลอยในน้ำเป็นสีสันแล้วก็ น้ำไหลลงมาแต่ เดือดเทิกเนาะอันนั้นก็แม่นเต็นท์ให้เช่าท่านผู้ชมเต็นท์นี่ ลูกค้าอยากให้ย้ายมาหม้องใดก็สามารถย้ายได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ อยากมาอยู่นี่ก็ได้เนาะก็บอกเขาได้เออเขาอยากนอนอยู่นี่ก็บอกได้เพราะว่าก็เป็นเขต ดินของอ่า พี่สาวน้องเมฆเนาะ ก็หมายเคยเพิ่นนี่ เป็นดินของเขาเจ้าเบิดนี่ อ่า มาเห็นมาเที่ยวนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ เที่ยวชมฟรีเนาะเออเพราะว่าจะเป็น เอาโต๊ะไปตั้งอยู่หันก็ได้ท่านผู้ชมเขาจะเฮ็ดครัวข้ามไปนี่เนาะ อันนี้ก็น้องนาเขียนเองเนาะ สาวบ้านไชสว่าง เพราะว่าหมู่บ้านนี้ชื่อ บ้านไชสว่างเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพื่อว่าสาวสาวมายืนถ่ายรูปอยู่นี่เนาะ นี่ก็โสดแจ๋วอะอาเซียบนี่ก็เป็นคำของคนดังที่เขาใส่ เว้าใน TikTok ดังใน TikTok ในข่อยยิงในไซนี่ก็ดังใน Facebook เนาะสาวพรเด้อท่านผู้ชมน่าจะหูจักเนาะ อืม อันนี้ก็แม่นเคาน์เตอร์บาร์ท่านผู้ชมเพื่อว่าเขาจะมายืนถ่ายรูปหรือว่านั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์นี่เนาะก็จะจัดแบบจัดแบบอ่าหลายๆชนิดเนาะแต่กาเกียมท่านผู้ชมยังบ่ได้เป็นระบบระเบียบปานใดเนาะอ่าก็มาดินมาเที่ยวได้เด้อเขาจะเฮ็ดแบบงบน้อยๆในท่านผู้ชมใส่งบแบบน่าฮักน่าฮักเนาะอ่าเดี๋ยวหันครัวแล้วนี่กลับเป็นที่ยำหอยแล้วท่านผู้ชมเอ้ยซื้อสวนอาหารภูบาเจียงเด้อสวนผักสวนมีเขาก็มีครบเลยเนาะจะแล้วแล้วก็ค้นอ่าเตาไฟค้นถ้วยค้นบวงมาไว้นี่เลยเดี๋ยวสิมีต้นมะขามสุกท่านผู้ชมเทิมสิกินขามหวานเด้อจำกินมะขามหวานไหมให้น้องเพิ่นขึ้นให้สั่นเอาท่านผู้ชมอืมน้องเพิ่นมาอาบน้ำแถวป่าน้ำขึ้นให้เนาะอืมขามหวานคนเพิ่นอยู่แถวนี้ท่านผู้ชมเพิ่นว่าว่าอันแหอยู่นี่ตลอดว่าซะก็พอได้กินอยู่เพิ่นว่าเนาะฮะไปเบิ่งไกลๆอึบอึบตึมส่วนหลายจะได้ปลาแบบไรอ้ายส่วนหลายจะได้ปลาแบบไหน
อะไรเนี่ย ตกปลาขาวป่า
ปลาขาวท่านผู้ชมโอ้ปลาแบบนี้มามามาขอเบิ่งใกล้ๆแน่โอ้นี่เพิ่นเอิ้นปลาขาวบ่อ้ายโอ้ปลาขาวเด้ท่านผู้ชม เด้
คืออยู่
พอมีพอได้อยู่เห็นปะปลาขาว โอ้เขาจังจับไว้แน่นั่นบ่โอ้อายเฮ็ดหยังฮะ
กำลังโพสต์ออก
ฮะ
กำลังโพสต์ออก
โคตรออกบ่
อืม
เอาไปเลี้ยงก็ได้บ่
บ่ส่วนไหนมันถ้าโพสต์ออกเนี่ยมันมันตายได้มันอันนี้
ถ้าโคตรออกมันตายเลย
อืม
ตายไว้เนาะปลานี่เนาะ
อืม
คือว่าอันนั้นเลี้ยงท่านผู้ชมมันน่าจะเลี้ยงไว้งามดี เป็นเพชรสีเงินสีคำฮะมาเขาเบิ่งนะเออนี่เย็ดสีเงินสีคำสีดำท่านผู้ชมนี่เย็ดสีเงินสีคำสีดำคักแท้อ่าแถวผู้แห้งหลายท่านผู้ชมจะได้ปลาอันนี้เนาะส่วนหลายเนาะเพิ่นว่าเนาะนี่ผู้ท้าวบาเจียงท่านผู้ชมเคยได้ยินอ่านิทานเพิ่นเล่าบ่นางมาโลงท้าวบาเจียงก็อูนางดินท่านผู้ชมนางดินนางถ่ายรูปได้เนาะนี่ก็ตูบตูบก็นางฟรีเด้อบ่ได้เสียเงินค่าตูบเด้อท่านผู้ชมเด้อแต่ว่าบางสถานที่แหล่งท่องเที่ยวแบบนี้จะได้เสียเงินค่าตูบค่าสาดท่านผู้ชมอยู่นี่บ่ได้เสียเด้ออ่าส่วนอาหารภูบาเจียงนี่เนาะนี่จะมีของนางแบบนี้นุ่มๆเลยมีหม้องตั้งอาหารหรือว่าป้าไว้ดูหม้อท่านผู้ชมเข้าใจบ่คำว่าดูหม้อเนาะก็หมอนให้นอนพักผ่อนนอนดินลมเย็นดีนี่ก็เขียนว่าตูบหาแล้วก็เบอร์โทรเนาะเวลาเราอยากสั่งเครื่องดื่มสั่งอาหารจังซี้เนาะสอบถามหยังต่างๆเกี่ยวกับหาดตะโพงเราก็มีเบอร์ไว้ให้แต่จะมีหลอกไฟนั่งดินหอดค่ำหอดเดิกได้เนาะนี่ล้างมือได้ดินน้ำได้เด้อท่านผู้ชมเด้อสถานที่แห่งนี้ก็ตั้งอยู่อ่าบ้านไชสว่าง เมืองบาเจียงแขวงจำปาสักเด้ออืมรูปกะแบบลาวๆเราเองท่านผู้ชมเอ้ย หมากไม้หมากตอกบ่อึดมีหอนหมากข้อหลอข้อแรกนะหมากไม้ปลาบ่อึดไปทางคุณเนาะกะมะขามมะขามธรรมศาสตร์เลยบ่ได้ปลูกมาก็เห็นโลดบักพร้าวกับบักพร้าวแบบธรรมชาติเลยบ่ได้ปลูกเกิดเองเนาะหลายร้อยปีเด้ต้นบักพร้าวเพิ่นว่านะต้นดอกคูณหมากข้อแล่นหมากมีหมากอ่าลำหลองลำไยครบสุดเนาะอันนี้ก็แม่นคนเขาเจ้าอยู่แถวนี้ท่านผู้ชมเขาจะมาหาปลาอยู่นี่ตลอดเนาะก็ได้กินแลงเพิ่นว่าอ้ายเพิ่นว่าใครอยากมาสิดเบ็ดอิหยังก็มาสิดเบ็ดได้เด้อท่านผู้ชมเด้อเอาเบ็ดมาตึกปลาตกปลาตกฟรีเนาะได้ก็เอาไปเลยบ่ว่ากันตึกเบ็ดดินมานั่งดินบรรยากาศ ตีนภูบาเจียงเนี่ยเพิ่นเอิ้นว่าตีนภูบาเจียงตกเบ็ดได้เด้อท่านผู้ชมเด้อมาดินได้เนาะมาเที่ยวได้เขาส้มเที่ยวน้ำตกฟรีดินน้ำฟรีคันท่านใดอยากอุดหนุนอาหารเครื่องดื่มเฮาก็มีอ่ะอ่ะไปเบิ่งน้ำคั่วบัดนี้ท่านผู้ชมน่าจะแล้วเลยเนาะหลายชั่วโมงผ่านไปละมุงกับเบื้องเฮือนครัวนะจะแล้วละนี่ท่านผู้ชมเห็นทั่วเฮากะแบบจังซี่แล้วเด้อเด้อก็หลายมื้อเติบเนาะเฮ็ดแต่ว่าใส่กระเบื้องนี่ภายในบ่พอเท่าใดชั่วโมงก็แล้วสามสี่ชั่วโมงใส่กระเบื้องแล้วแล้วอันนี้ก็จะเฮ็ดแบบตะนางแบบจั่งซี้เนาะอากาศหนาวเด้ออยู่นี่เด้อท่านผู้ชมเด้ออากาศดีตลอดปีเนาะนะเห็นครัวเราก็จะเฮ็ดแบบเก็บไม้เก็บตอกมาเฮ็ดไม้เก่าท่านผู้ชมเอ้ยนี่ไม้เก่าๆเลยนี่เราก็จะซื้ออันนี้ใหม่เนาะแผ่นยิปซัมใหม่อ่ะกระเบื้องเราก็ก็ใส่ได้อยู่ท่านผู้ชมซ้ำงบหน่อยเนาะใส่ก่อนล็อกอันนี้มาเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อยามกลางคืนนี่หนาวจนได้ก่อไฟเนาะถ้าบ่ก่อไฟนี่นั่งบ่ได้หนาวแฮง ใส่ล็อกไว้ยามมื้อคืน เวลาปิดห้างเราก็ล็อกไว้ เดี๋ยวจะเก็บถ้วยเก็บบวงเข้ามาอีกเนาะอนามัยท่านผู้ชมอ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อใครมีอ่าสงสัยเรื่องใดก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเชิญมาเที่ยวมายาม เที่ยวเมืองลาวมีหม้องหลายเที่ยวหลายอย่าง ก็คือหม้องนี้ก็ได้เที่ยวฟรีเด้อท่านผู้ชมเด้อสำหรับท่านใดอยากชมน้ำตกมักบรรยากาศแบบนี้ก็เชิญเที่ยวได้เนาะบายบายสบายดี